เลยเย้
แต่คนสวยด้วยเป็นไง
ค่ะ
จัดงานวิ่ง Monster Run นะคะ
สู้ๆนะคะพี่นักวิ่ง
สุดยอดแข็งแรงมากครับคุณลุงครับต้องวิ่งกี่โลนะสี่หรือห้า อ้าวอ้าวแล้วน้องมาให้ยางพี่มา
นี่เราไปจ่ายตังค์เขาอีกร้อยหนึ่ง
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้เราอยู่ที่งาน Monster Rush นะครับเป็นงานที่จัดโดยนักศึกษาจากม.กรุงเทพนะครับนี่ด้านหลังเนี่ยตอนนี้เขาใกล้ที่จะ เริ่มออกตัวแล้วรูทวันนี้จะเป็นห้าโล จริงๆแล้วมันไม่ได้ห้าโลนะมันห้าจุดกว่าๆเนี่ยรอบหนึ่งมันประมาณโลหน่อยๆวันนี้ผมออกมากับตัว Nike Invincible Run นะครับ นุ่มๆเลยนะวันนี้นุ่มๆเด้งๆเลยใกล้จะปล่อยปล่อยตัวแล้วครับ อีกสองนาทีจะปล่อยตัวแล้ว เดี๋ยวไปวิ่งด้วยกันครับวันนี้ไป สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนามหน้าไปไหนครับ
สนามหน้าไม่มีครับมูเซอร์มูเซอร์
โอ้ยมูเซอร์ร้อยใช่ไหมครับ
ใช่สวนรถไฟเหรอครับ มูเซอร์ ตอนนี้วิ่งห้าโลอยู่เลย นี่ดิ
อันนี้แก๊งเพื่อนๆนะครับ พร้อมยังไปแล้ว
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง
ไปไปไป เพื่อนผมบอกว่าให้เกาะขอเพจหกขึ้นไป เรื่อยๆ คือจะล้างเพจหกทนไม่ได้นะ เพิ่งจะรอบแรกเอง สวัสดีครับ ตั้งใจเท่าไหร่ครับวันนี้
เรื่อยๆค่ะเรื่อยๆอะไรนะไม่
เราลง challenge ด้วยปะ ไม่เหรอ
ไม่ challenge
เจอคนสวยด้วยเป็นไง
สวัสดีค่ะ พี่เอากี่นาทีเท่านี้
สามสิบ สามสามก็พอละ
สามสามเหรอ
ใช่ สบายสบายแล้วกัน มา easy easy หน่อย
ไปฮะ
โอเค โชคดีนะครับ หนึ่งกิโลเมตรแรกแล้วครับ นี่ รัดมือมากเลย ได้สีเขียวก่อนนะ ไปรอบแรกรอบแรก ตอนนี้หกโมงเช้าครับ แดดออกอะ เห็นไหม อากาศวันนี้เป็นไงบ้างเหรอครับ ร้อน ไม่มีลม แล้วก็แดดออกแล้ว นี่ อาการก็จะประมาณนี้แหละ ไปกันต่อไป อย่าเพิ่งจะหกโมงครับ
เพื่อเจ็ดโมงจะร้อนมาก
โอ้แต่ตอนนี้ก็ร้อนสุดๆเลย
ร้อนร้อน ร้อนจริง
ไปครับไป
ๆไปไปไป
นี่เพิ่งจะโลที่สองเองนะ โอ้ย ร้อนว่ะ โอเค ได้อยู่หกสองศูนย์ หกสองศูนย์ เรสนี้นะ หกสองศูนย์
โอ้โห อย่างเยอะเลยนะคะ
เห็น อันนี้คือรอบที่สองนะ เราได้ ยางเส้นมาสองเส้นละ ไป ไหนไหน อาการเป็นไงเนี่ยบอกดิ วันนี้กลับมาวิ่งสบายๆนะ เจอแก๊งเพื่อนผมเนี่ย มันอัดหก หกทุ่มแต่เริ่ม ขอน้ำหน่อยนะคะ เข้าโลที่สามแล้วนะ รอดมา
เก้า
สองสองสอง
สามแล้วค่ะ
เหตุการณ์เหมือนกันทุกครั้งเลย คือ พอวิ่งครบสามรอบอ่ะ มันเกิดอาการแบบนี้ ช็อต ตอนนี้ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้านาที เรสนี้จบประมาณห้าจุด หกกว่า นั่นคือ เราต้องวิ่งประมาณสอง สองโล เมื่อคืนอัดยาแก้แพ้ไปสองเม็ด ตอนนี้ยัง อื่นๆอยู่เลย ไปสองรอบเอง สี่ใช่ไหม ยอมเลย อยากแก้แพ้เมื่อคืน เม็ดสีเหลืองอะ สองเม็ด เมื่อวานผมเป็นภูมิแพ้เนอะ ไม่ไหวเลย นี่มันได้แค่สี่โลกว่า หมดสภาพ อีกโลหนึ่งไปกันต่อ ตอนนี้ครบห้าโลแล้วครับ เจ็ดจุดหนึ่งห้า ต้องวิ่งกี่โลนะสี่หรือห้า น้องครับกี่โลกี่รอบนะสี่หรือห้า โอเค น้องเขาบอกต้องวิ่งห้า รอบหนึ่งมันโลหน่อยๆอะ ตอนนี้มันห้าโลเพราะฉะนั้นเนี่ย มันจะจบที่ประมาณหกจุดกว่า ห้าโล สามสิบเจ็ดนาที เดี๋ยว จะเข้าโลที่ เดี๋ยวจะเข้ารอบที่ห้าแล้วครับตอนนี้ ผมมียาง อยู่สี่วง จะถึงจุด รอบครบรอบแล้ว เดี๋ยว เหลือรอบสุดท้าย
ยี่สิบหกตามมาติดๆเลย เย้
เฮ้ย
ค่ะ
ห้าเลยป่ะ ขอบคุณค่ะ ที่นี่บรรยากาศดีนะครับ มี คอร์สโยคะด้วยเห็นปะ ตอนเช้าอากาศ มีแดดนะแต่ยังไม่ร้อน คุณลุงสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อายุเท่าไหร่แล้วครับขออนุญาตนะครับ
อายุเจ็ดสิบเอ็ดครับ
โอ้ยจริงอะเนี่ย
ครับเป็นทหารครับ
คุณลุงยังแข็งแรงอยู่เลย
ทหารเก่าครับ
พ่อผมก็เป็นทหารครับอยู่บนหก
นะครับ อ๋อวันหกผมเป็นทหารทหารบกอยู่นปอครับ
ใช่ครับ อ๋อครับผม
เกษียณมาแล้วสิบเอ็ดปีครับ
ครับ
ครับ
สู้ๆครับสุดยอดแข็งแรงมากครับคุณลุง
ครับครับครับ ครับ ครับ
สวัสดีค่ะ มาจากมหาลัยอะไร
มกรุงเทพ
คณะอะไรไม่เอา
คณะนิเทศค่ะ
คณะอะไรจ๊ะ อ๋อไอ้จัดงานอะไรเนี่ย
จัดงานวิ่ง Monster Run นะคะ
อ๋อคณะอะไรนะเดี๋ยวก่อน
คณะนิเทศศาสตร์สาขาการผลิตอีเวนต์ค่ะ
อ๋อโอเคปีอะไรเนี่ย
ปีสามค่ะ จบปีนี้แล้ว
อ้าวทำไมเรียนสามปีเหรอ
เรียนสามปีครึ่ง
อ๋อโอเคโอเคบ๊ายบายบ๊ายบาย งานนี้ก็ จัดขึ้นโดย น้องๆนะครับจาก มหาวิทยาลัยกรุงเทพเนาะ คณะอีเวนต์การจัดการอีเวนต์ น้องขา คณะอะไรนะ
นิเทศค่ะ อีเวนต์ค่ะ
การจัดการอีเวนต์ใช่ไหม มหาวิทยาลัยอะไร
สู้ๆนะคะพี่นักวิ่ง
บ๊ายบายเดี๋ยวว่า ตัดภาพมาที่ผมบ้าง ตอนนี้โลที่ห้าแล้ว เดินเล่นได้ เป็นไง น้องๆน่ารักทุกคนไหมครับ สนับสนุนนะครับเด็กม.กรุงเทพ คณะนิเทศศาสตร์บริหารจัดการอีเวนต์ ไม่ครับ ไปเล่นกับน้องม.กรุงเทพมา
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับนักวิ่งฟันรันหน่อยค่ะ
ใครเขาวิ่งกันสนามนี้
ยี่สิบหกครบแล้ว
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้วค่ะ
ครบแล้วเหรอ
รับรับเหรียญที่เต็นท์ได้เลยนะครับ
เจ็ดแล้วค่ะ
อ้าวอ้าวแล้วทำไมน้องมาให้ยางพี่ไหมอ่ะ
รับเจ็ดเลยค่ะพี่
สนุก
น้องเขาบอกว่า วิ่งเกินมารอบหนึ่ง ตกลงผมวิ่งเกินมารอบหนึ่งเหรอ
สำหรับท่านใดนะคะที่อยากจะพักทานน้ำทานอาหารสามารถ
เออน้องเขาบอกว่าผมวิ่งเกินมารอบหนึ่ง
ที่จุดสวัสดิการได้เลยนะคะบริเวณซ้ายมือของ
เออไม่เป็นไรขอบคุณครับขอบคุณครับ
ส่งจะเข้าห้อง
เราอะวิ่งครบ
พี่ทั้งสอง
ไม่
ไม่แบงค์มันไม่ไปเอายางอีกรอบ
ระระระยะเท่าไหร่
ห้าโลกว่า
อ้าวนี่ปาไปเกือบเจ็ดเนี่ย
ก็มึงเกินไง
งั้น
กลับไปเข้ามาเนี่ยไปจ่ายตังค์เขาอีกร้อยหนึ่ง
นักวิ่งขาแรงปล่อยเจ็ดโมงเช้าแล้วครับเดี๋ยวเรารอดูโค้งนี้กันว่า โค้งพอดีเนี่ย โค้ง ว่าเขาวิ่ง เขาวิ่งกันยังไงมาดู เดี๋ยวเราไปส่องนักวิ่งขาแรงกันมาแล้วครับ โคตรเร็วเลย เมื่อกี้บอกไม่เร็วไง นี่ครับโค้งมาแล้วครับ คนที่ห้าวิ่งมาแล้ว อันนี้กลุ่มสอง ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้โหโคตรเร็วเลย
แค่นี้วิ่งตรงได้ขนาดนี้ ต้นน่าจะเตะโผล่อยู่แล้วนะ
สู้ๆครับสู้ๆครับ
เอาวิ่งอีกเหรอ
โอ้ยนี่น้องเนี่ยครับ
ชมพู
รอบสองนะครับรอบสองมาดูกัน
เมื่อกี้ตั้งแต่รอบเมื่อกี้ละ
โค้ง อันนี้ก็ได้สองโลกว่า
ต่างจากพวกเราเยอะ เหี้ยไกลกว่าไกล คือ
ผู้นำนะครับผู้นำเรส อันนี้ที่สองนะครับที่สองตามมาแล้ว
สู้พี่ฐานฐานสู้สู้
นิดเดียวนิดเดียว นี่กลุ่มสอง ใช่สามสี่ห้า สู้สู้สู้ อีกนิดเดียว
ร้อนครับร้อนครับ
สู้ๆครับ ร้อนหน่อยร้อนหน่อย นี่ผู้นำยังนำอยู่ สู้ๆครับ โพเดียมแน่นอน โพเดียมแน่นอนครับ
ไม่มีใครแล้ว
ไปเลยไปเลย ที่หนึ่งเข้าเส้นแล้ว อีกรอบใช่ไหม
เทแล้วเทแล้ว
<laughs> แล้วก็จบไปที่เรียบร้อยนะครับการวิ่งฟันรันห้าโลวันนี้ก็ ผมวิ่งเกินไประยะจริงๆมันห้าโลอ่ะวิ่งไปจบไปหกโล หกร้อย หกจุดหก น้องก็ไม่เตือนพี่เลย